กูตุบไปปุดเลย
เฮากับเบิ่งก่อนทุกคนว่ามันรีบเลยนะรีบก็บ่ โอ้ตมีแต่น้อยใหญ่ๆ กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกคนสบายดีตอนแรงๆคลิปนี้ก็สภาพนั้นมาเปิดคลิปอยู่กลางทางทุกคนเลยว่าสีอ้อหน้าทุกคนอ้อไปเกอใกล้แล้วก็ว่าสิไปหาเบิ่งหอยได้มากับสาวสุดาสองคนทุกคนสบายดีสาวสุดา
สบายดี
อัน เคียวมาสาวสุดาทุกคนเลยบ่ยังมา ไป หอยกะยังบ่ได้เคยไปหาจักเทื่อทุกคนเลย โหเบิ่งน้ำผายน้ำพันนั่นแหละ อยากสิมีหรือบ่ เสียงรถกระดังนะ พันผ่านลงห้วยแล้วมัน น้ำห้วยกะ เริ่มสิแห้งแล้วทุกคน เฮาสุดละยามแรงแล้วก็ น้ำแห้งแล้วตอนนั้นเฮามาลิ้นนั่นนี่แหละ เย็นขนาดนั้นที่เข้า โอ้เป็ดเขาลาย รถกระเท่าแล้วเล้งบ่ย่อ เขายากดมัน ตอนนี้ก็ ประมาณสองโมงสามโมงนี่แหละทุกคน เมื่อเช้านี้บ่ได้มาเกิดใกล้ก็เลยมารอบแรก เกิดกับมือละเธอทุกคนเลย สิจอดรถไว้นอกโหนี่ เกิดใกล้แล้วก็ เฮาสิย่างไปพายเอา ล็อกคอได้บ่อีนะ นี่ บอนไส้เฮากับปิดตะแพงกันทุกคน เจ้าไอ้เจ๊ เลี้ยงมาแล้วคน เออ ตัวนึงนะฟักไข่อยู่ห่างกู มันเข้าไปแล้วมันจึงลงมา ไก่ตัวนั้นน่ะ มันย่านหมูคนเลยหมูซับมันตัวแดงๆนะ ตัวนี้มักซับนะ เขาจะพันอยู่แล้วมันห้ามมากินเขาจะพันไปนะ ห้ามมากินบ่ได้เขาซับมันเขาพันได้ หว่านเข้าไก่ๆคน ไอ้ลงมาลงมาอีลาบินไปทางโต๊ะอีลา บินลงมาทุกคน นี่ ป้ามันไปฟักซ้อนกันอีกคนเลยนะ ฟักกับฟักซ้อนกันถ้าไปเบิ้งเมื่อวานนี้นะเตะหน่อยนึง ไป ไปหนองคนแบบนี้นะไปหาโคหอย ย่านอะไรกัน อากาศบ้านสะพันนะทุกคนเลย ช่วงนี้นะบ่ค่อยหนาวปะเลยได อัน อากาศพอดีเลย มีแต่อันหนาวๆได้ก็ยามมื้อเช้าแล้วก็แดดอ่อนแล้วก็ บ่ได้หนาวทุกคน กระซอนน่ะกุ้งน่ะอยู่เด้อพี่ เทิงนี่ไปลงพาพุทละลงไวขนาด กามเขตไปแต่มีทุกคน
โหไปเล่าหอย
มันโคตามมัน โหผายนี่ละแต่เพตามสลามมัน และมีอันหน้าก็คือนี่เขามาของมหอยนี่อยู่เตอ แต่สะพันบ่ได้งมดอกสะพันนั้น ขูดเอาทุกคนเอ้ยอันโคเอา <laughs> เฮาสิลองแบบ บ่ลงขี้ตมเบิ่งนะทุกคน สิโคเอาคือแต่เก่านะ
เอ็มมัน
อืม สิแก๊กอะไรนี่ฮะ
ที่กระเดิน
มาแล้วนะ งามเลย หืม
เพิ่มน้ำไทยเชียปั้น
ได้แล้ว หืม โอ้นี่ หืม
น่ะนี่เดจะปั้น
อืม
น่ะ
พี่จี้พี่จิ้นจีมากเลยนะ
นี่
อือ
อู้เห็นอีแล้วคูดอีกอะ
อยู่นี่นี่เพื่อนพี่มีขี่อยู่แท้ อืม
น่ะฮะก็ได้แล้ว ได้สามอัน
อืม คน โอ้น่ะ
น่ะบนนี้นะมีสองอัน
พันซ้อนให้เลย ซับเข้าไปแล้วมัน มันกึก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 
น่ะบอกกึกกึกแต่เห็นได้เห็นอีแล้ว ได้หกอันแล้ว
อืม ตีอยู่ที่เดียวก่อนลุมลุมลุม
บ่แม่นจ้ะ ฮะ
อืม ไม่ได้เห็นมันดอกมันอยู่ตื้อ เอาขี้ตมมันมาคั้นลงมา เนี่ยด้วยนะ <laughs>
บ่แม่น อืม นะ
สาวสุดาคนโคเฮ้ยเบิ่ง โหยด้วยนะเนี่ย
นะ
อีล่าเออ
<laughs>
<laughs>
หน่วยใหญ่เด้
นะทุกคน เขา
อืม
เขามาของงมน้ำ เห็นตะโกน
น่าเห็นอีแล้ว อืม อีทะเล
บางที่เขาก็ มาขอตึกป่าทุกคนเลย
นะตัวนี้หน่วยใหญ่บักใหญ่นึง
สาวสุดาเป็นอืออีล่าตึกตักสิ
<laughs>
อืมหัวนั่น
หอยรีบบ่
ใหญ่บ่ รีบไปตัวนั้น
รีบ
กิน นั่นนั่นอีล่าตัวมะนั่นอีล่าบ่เอานี่นะ
<laughs> บ่เห็น
งามไปได้หอยอัน หอยนี่นะแบบ มันสดๆเอานะอันนี้
สดสด
อืม ประมาณก็ ที่เริ่มแบบ
หนูบักใหญ่นึงนี่แหละ
เอาที่ดินมา บีบบีบเอาค่ะ ออกมาเป็นงวนมา
ถ้าไม่มีเสียงก็ได้ นะ
เลย
เลยบักใหญ่
อะไร อืม อืมอืม อืม คน
นะ
อืมอืม อืม เอาเอาเอาขี้ดินมา
เขาก็มีเสียงคือกันได้
เอาได้นะตา ลูกเอาลูกเอาสินะ ตก เสียงเด็กกี่เดียว เอาสินะ เอาหักกระหาหน่อยนึงนะ ไปไปก่อน โหเฮ็ดเนิ่นๆไปทาง นี่ ดิดิดิโอ้ทุกคน นี่นะ สองหน่วย นี่ เอ้า ตัว นี่ผู้อัน อยู่ได้ไหมคุณ ไปคุณ แถวเนาะมันเขาบ่มีนะ นี่ค่ะ นะ มันซื้อมา อืมเนาะ อืมร้อนก็ได้ เฮากับเบิ่งก่อนทุกคนว่ามันรีบนะรีบจะบ่ อ้ายน่าหลาย ด่ามานี่ก็สุดา นี่มันยืนมาตื่น แดดก็สู้ มันสุดนะใช่ไหม สุดงามนะ อืม เป็นยังไง เฮาโขแล้วแล้วฟ้านะทุกคน ก็ได้ห้ามมาโขฟ้านี่ คักอีหลีได้ มีถนนมากๆเลย ทำตัวอีเตอร์หอมมากครับ โอ้สองหน่วยก็นะ <laughs> สุดามาโคยพี่สุดา อีล่ามาโหยพี่ล่า โอ้ยพี่ เยอะนะ ภาพสองภาพสาม มันจิ้วติดติดกันอยู่ ตัวนี้เนาะ เอ๊ะเม็น หัวเน่า
ได้ส่งกำมือ
เออ ลืมลืมแล้วตัวนี้นะเอาไว้นี่
เขากล่องไว้
หมานที่นอนอยู่คุณกันเนาะ นะเด็บหอนนี่นะ ย่าเอาเสียมซับเข้าไปในใน
แม่ที่เลยบ่
อืม คักขนาด ว้าว เขาผู้งบอยู่ก็ได้แล้วทุกคน พันตึกป่ากับหลายอยู่หอยนะ แถวสลามนะ มีสะพันไปจะลงนั้น มันตะปุกโป่ง นะทุกคน นี่ นี่นี่ นี่สองห้อย สามห้อยทุกคน ทะลุอะไรนี่ อืม อืม อืมงามเลย นี่อีก อืม อืม
อู้เนี่ยดีหน่อย อู้สับมันไม่ได้รีบ
คน คักเลย
ใหญ่ก็ใหญ่ ไปดูดิ
เดี๋ยวสดา หลายเติบละ ฮะอู้ผุดสามฮากะแมนแล้วเนาะอีกแล้ว รีบได้แล้วตอนนั้น
รีบ
สองอัน โอ้ตัว นี่ มาบัดนี้กับโอ้ตัวทุกคน ไม่เต็มแล้ว งามขนาด สุดาเฮ็ดละ
โน่น่ะ
อีล่ามากแม่คอหอยนะ
เฮาขี่รถก่อนจักหน่อย
ไปเย็บเพิ่งหอยเขา ได้บ่
ได้ ได้
หอยงม
มางวมก็หอยนั่นน่ะตัวเลิกมา
ก็เลยมะขี้ดินอะไร
เสื้อโมก
ป้า
<laughs> มันมีตรงอย่างเสื้อ
เดี๋ยวยิงจะไปใส่เบ็ดอยู่ เออเบ็ดเออหนู
อันนะแฮว
เป็นหนูว่ะแถวหนู หาอยู่เทิงก็ได้หลายเติบทุกคนเลย สีมา ตอมบ่อนนี้ทุกคน อันนี้จะเป็นหน้าพายทุกคนไม้ตัวที่เฮาง่อยตัวที่ลงอะไร ไม้อันแข็งใหญ่ทุกคน กินนี่นะเฮาอันหาอยู่เหนือมันทุกคนเลย เนี่ยตัวหาอยู่เหนือมันนะ ยังน้อยยังบ่เต็มนะเจสะพันว่าเยอะมันเต็มคักทุกคน ก็เลยลงมาหาอยู่นี่บัดนี้สีมาโคอยู่ไหมนี่ เติมมันนี่แหละ เจ้าสุดามันก็ไปพุ่นละ กินนี่นะ ผู้งมหอยละมือแล้วทุกคน เขามาของมนำ ได้หลายเติมของเรากะ ถุงขาวใหญ่เติบ ซ้ำของสะพันนี่แหละ
ไป
มา มาลุ้นบางบ่อนนี้ น่าจะมีนะ อ่ากาดกาดโลดถูลงไปแล้วก็ เอาไก่เนาะ
ว่ายเดี๋ยวก็ละ
ส่งหน่อย พันกองมานี่ก็ มานี่นะ ทำ สามหน่อย
สามนู่น
สามหน่อยแล้ว
สี่นู่น ห้านู่น ตูดนู่น เอ็ดนู่น แปดนู่น เดานู่น นิบนู่น นิบนิบนู่น
ลาบลาบ คือดีใจได้มั้ง
หก เจ็ด เจ็ดแปด
โอ้ ไงอัพเลย
เจ็ดแปด
ตามมันนะ พักเลย
เจ็ดแปด สาม
พักจะบุกได้
อืม สามสี่ สองห้า สองห้า สห้า อู้มีสองหน่วย สหก สเจ็ด สแปด สเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด
หักง่ายๆ เขี่ยก่อนยื้อบ่ถึงแล้วมันเป็นทำไม หน่วยใหญ่อะไรอยู่นี่นะ กินได้บ่เนาะ โอ้ติโต สาวสุดาคือได้หอยลายแท้นี่นะ ล้นกระตาทุกคนเลยว่าจิขู่อีไผมันล้นแล้ว บ่อนขู่เฮาก็ยังอยู่ฟ้านี้ หอนี้นะ น่ะห่างกับขู่ม่วงนี้แหละ เต็มแล้วทุกคน จะหน่วยงามๆ น่ะ <laughs> ได้มาหลายๆเนอะ ล้นทุกคนเลย โอ้โต มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อือพอแล้วทุกคนเลย เอาไว้โขมือหน้า ยังฟ้าหนึ่งฟ้านี้ อ่ะบัดนี้นะหอยเฮาก็ได้แล้วทุกคนสะพันว่าสิขึ้นไปเลาะเบิ่งเขตอยู่ข้างหน้าเขานะนี่ทุกคนเทิงผายสะพันนี้สิหาพูดเขตก็ซ้ำคำทุกคน หอยห้าสิป้าไปนี่ก่อน ตั้งไว้นี่ ไปแบบนี้สะพันสีพาไปเลาะหาเขตอย่าหาหอยแล้วก็ไปหาเขตทุกคนเลย ไปหาสองอย่างวันนี้บางที่ได้แนวกินแรงเนี่ยทุกคน หอยพัด เฮาโหอันนี้นี่นะเฮาต้องได้เมินเซน้ำไว้ประมาณคืนนึงทุกคนให้มันไข่อะขี้มัน ให้มันไข่ขี้ดินออกนะ ต้องได้เซไว้ก่อนถ้าบ่เซค่ะมันสิหาทุกคนที่เราหาเมื่อเขต
นี่กันนะน่าจะปั้น
อ๋อหน่อไม้ทุกคน หน่อไม้ทางไผ่สะพานอ้อ นะบลูเบอร์รี่อู้หลายเลยล่ะ
นี่นี่ นี่
นะ
อืม
นะทุกคนสองอันนี้นะ
อืม
นี่นี่นี่ ห่างกับพ้นนะ สองอันแล้วก็ตัวนี้นั่น
มันจะแดกกูดอก
นี่แล้วก็ นะตัวนี้ อู้นะตัวนี้นะ นี่
อู้
นั่นนะ
เออเขาเห็นแต่ก็หึงแล้วมันก็
โอ้เอาไว้แล้ว
เอา
โอ้
เอาไหม
อันตะก้าวขังโง่ใช่เนาะทุกคน แล้วแบบเอาโง่มือแล้วทำไมอ้อแบบนี้นะ เออบอนมันหักหลายเด้ บัดขาลงมาจึงหักเอาทุกคนพอได้เหมือน ต้มใช้ก้นมานึ่งนี่คันเฮาบ่เอากับผู้อื่นสิเอานะเขามาเห็นนี่เขาก็เอา เฮงจุดเขียวๆสักกูได้ซ้ำ โอ้อะไรทุกคนเห็นฮอตเขตอะ งอเด้ นั่นนั่นนั่นติงนั่นตินะ <laughs> จกเอากันนะ โอ้โหตัว นี่ นี่คน อ้าวติดขนาดยุ่ม โอ้เจ็บเด้น่าเลือดติดอ้อ นะ มาแล้วหนึ่งแต้มทุกคน นี่นี่ อืม จุดไปแล้วไปแล้ว ร้อนบ่ หมดซ่อนนะคะ อืมนะทุกคน เขตหน้า หาบอนไส้กันทุกคนเนี่ยใบถือบอนไส้ เห็นแล้วหูนี้ทุกคน หูจิรอห้าง จะมาขุดอุ๊ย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  นี่จ้ะ จับกระทืบบ่
โอ้ยจะพันเลน
ว้าว <laughs> ได้แล้ว คิดว่าบ่ได้
จับที่ได้บ่แม่นง่ายบ่
กูตุบไปปุ๊ดเลย ตัวที่สองทุกคนเลย หาจะขาลอยแล้ว อุ้ยมีเสยทุกคน นะ ได้อีละหูตัวยางผ่านเก้ทุกคน สาวสุดาคนคุ้นหูนั้น ไอ้ละ อ่ะ
คลิปอีกแล้ว
บอเขต <coughs> มีตัวเดียวทุกคน มันบซ้อนหูจิโร่คันหูกระปูนะซ้อนนะ หูมันเยอะ
จะพันได้สอง
มีบ่หูอีลานะคงล่ะ
ยังได้
เก่งอยู่ไหน
ก็มันคุ้งก็ได้
โอ้ยหลกจกละ
ได้อีกละ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยได้แล้วคือเราบ่มี ศพมาจะหาเขตกันทุกคนว่าเบิ่งกระตาหอยสปอโต อย่าไต่ไปหมดแล้วนะ ร้อนมันสงาบกิ้ว
แม่โอ้ยบ่มี
ได้หลายบ่เขตนะชาวสุดาเบิ่ง
แม่
สองเฮาคันหน้าผู้คันหน้าคันหน้าหก ทูสองสบาทมันก็กระด้องไปทุกคน น่าเขตเฮาก็ได้อยู่
แม่ตัวนี้เฮาคูดเอาได้นะ
เห็นบ่จื้อบ่
จื้อ
บันนี้กะสีกระพายหอยเมื่อวาน
อีหนัก
<laughs> กระพายเมื่อแล้วก็ บ่ได้เฮ็ดกินง่ายเด้อทุกคนเลยคือว่านั่นแหละได้เซไว้ให้มันไข่ขี้ก่อนทุกคนไข่ขี้ดินเอาหมดก่อนแล้วจึงเฮ็ดกิน ฮะเขียนเฮากะ ปัญหาจิบเจอจะได้ทุกคนนี้เฮาค้ำแล้วเฮาไปกะ หาเลาะมือบัดนี้จะมืดละ ไป มือ มือนี่ก็แวะเกอไก่อีกก่อนทุกคนเลยคลิปนี้ก็หมานนี่แหละทุกคนหมานหอย <laughs> มากับสาวสุดาเพิ่นก็หมานอยู่ได้ทุกคน คลิปนี้กับบ่มีหยังหลายทุกคนเลยสะพันกาสีเดขอฝากไว้ซ้ำนี้ทุกคน ขอบใจผู้ติดตามและผู้รับชมทุกคน เอาไว้พบกันคลิปต่อไปเด้อทุกคนอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ